เออ
ค่ะ
ออกงาน
คุณอนันต์หยองอะ
เพิ่งเจอคน
<laughs> เพิ่งเจอกัน แต่บอกว่าไม่เพิ่งออก
เออเป็นยังไงบ้างเราไม่ค่อยได้เห็นออก
เออ
ก็ออก
อีเวนต์หรืองานละครเลย
ก็ออกงานแต่น้องไม่เห็นพี่เอง
<laughs>
เออ
เออ
ค่ะก็ก็ก็ยังออกอีเวนต์อยู่ค่ะก็ออกอีเวนต์ก็รับงานอยู่ค่ะแต่ว่างานละครก็มีจริงๆปีที่แล้วมีจะเปิดกล้องอยู่เรื่องหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยแข็งแรงเลยไม่พร้อมที่จะถ่ายทำละครก็เลยต้องต้อง cancel ไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็เสียดายเหมือนกันเพราะนั้นเป็นซีรีส์ด้วยเป็นซีรีส์แบบสิบสองตอนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ตอนนี้เขาถ่ายทำกันอยู่
ทุกวันนี้ก็เลยคือมาเดินสายทำธุรกิจ
ตอนนี้ก็อืมมันเป็นประสบการณ์ใหม่เป็นความฝันเล็กๆน้อยๆของพลอยเนาะพลอยก็อยากลองทำธุรกิจบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ทำแบบ
ได้อยู่ อา
blush อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ
อืม
ชื่อว่าเชอร์ blush me ค่ะ
เป็นไงบ้าง
อ่ะอย่างย้อนตอนย้อนตอนนั้นไปที่มีปัญหาสุขภาพตอนนี้มันโอเคแล้วหรือยัง
ตอนนี้อ่าโอเคแล้วค่ะแต่ว่ายังต้องต้องต้องมอนิเตอร์อยู่เรื่อยๆค่ะยังต้องตรวจตรวจรายละเอียดอยู่เรื่อยๆทุกทุกหกเดือนทุกสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ละเอียดนิดนึง
อืมอืม อืม
อืม
ค่ะ
อืม
ก็คุณหมอ เรา เราเฝ้า เฝ้าระวังอะไรบ้าง
อืม เฝ้าระวังว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่าแค่นี้ค่ะ
เออ อ๋อ แต่การดูแลตัวเองก็ต้องเพิ่มขึ้น
<laughs> ใช่ การดูแลเองเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นค่ะต้องก็ต้องเพิ่มขึ้นแล้วก็ต้องเอ่อเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เรื่องเรื่องการแบบการกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องนอนไม่หลับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายอย่างด้วยก็ต้องช่วงนี้มันก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนิดนึงค่ะ
อืมอืม อืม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  อืม อืมแต่ปกติที่ผ่านมาแบบค่อนข้างที่จะแข็งแรงมาโดยตลอด
ใช่ใช่เป็นจริงๆแล้วเป็นคน healthy ออกกำลังกายมีกล้ามเนื้อตลอดเวลา <laughs> ตอนนี้นี่แบบว่าต้องคุณหมอตอนนี้อย่างแรกเพิ่งทำได้สำเร็จคือหมอขอเพิ่มน้ำหนัก
อ่าอ่า
เพิ่งเพิ่มน้ำหนักได้มาสี่โล
อ่า
<laughs> ใช่ก่อนหน้านี้น้ำหนักลงไปน้ำหนักลงแบบไปเอ่อลดต่ำมากสุดในชีวิตก็คือสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ไหนไหนเหมือนกัน
อืม
อุ้ยไม่ห้า ห้าโลขึ้นห้าโลแล้ว
อ่าอันนี้บอกคุณหมอ
เออ
จากสี่สิบ
ให้ทราบใช่ไหมว่าขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้วนะคะคุณหมอ
สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบสองขึ้นแล้วห้าโลค่ะก็ตอนแรกเขาห่วงตอนแรกเขาบอกไม่ต้อง หนูไม่ต้องห่วงเรื่องออกกำลังกายเลยหมอขออย่างเดียวกินกินให้ได้ก่อนขอน้ำหนักขึ้นก่อนอะไรเงี้ยตอนนี้น้ำหนักขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเริ่มจะกลับไป
อืม
reset แบบว่าออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะ
การกินมันเข้าทางเราไหมคะพี่พลอย
การกินมันเข้าทางพลอยมากแต่ว่าก่อนหน้านี้พลอยเบื่ออาหารหนักมาก
เออ
จริงๆมันมีสัญญาณไหมก่อนหน้านี้ว่ามันจะมันจะเป็นเรื่องนี้เพราะว่าปกติเราก็ healthy มาโดยตลอดไม่เคยแทบจะไม่เข้าโรงพยาบาลเลยตั้งแต่อยู่วงการมา
จริงๆมันมีสัญญาณมานิดนึงค่ะแต่ว่าพลอยไม่ได้ตรวจเอ่อสุขภาพประมาณ
จริงจัง
คือจริงๆแล้วตรวจทุกปีแต่ว่ามีแค่ปีครึ่งที่ไม่ได้ตรวจสุขภาพพอละเลยเป็นคนกลัวเข็มไง
อ่า
เป็นคนไม่ชอบให้เข็มเข้าเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ไปตรวจปีครึ่งแล้วก็มันมีการเปลี่ยนแปลงก็บูมเลยค่ะก็เลยต้อง
อ่า
ต้องดูแลตัวเองค่ะ
อืมคุณหมอแนะนำไหมครับว่าต้องดูแลนอกจากนอนกินให้เยอะแล้วต้องดูแลทุกอย่างเลยให้มันดูกลับมาเป็นสมบูรณ์
ก็ตอนนี้เขาห่วงเรื่องปัญหาเรื่องเรื่องการนอนมากกว่า ใช่ แล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องทานอาหารด้วยอะไรเงี้ยให้ทานแบบให้เยอะขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้แบบร่างกายขาดขาดกล้ามเนื้อขาดสารอาหารอะไรเงี้ยมันจะผอมไปตอนนี้ก็มีพี่สาวมาช่วยดูแลตอนนี้ก็สุขภาพเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม วัดเป็นเปอร์เซ็นต์มันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับวัดถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ความ
อะไรเงี้
วัดเป็น
ความสมบูรณ์
ยความ
เปอร์เซ็นต์
ตอนเนี้ย
สมบูรณ์ร่างกายอะไร
ตอนนี้วัดเป็นเปอร์เซ็นต์ยากจังเลยอ่ะไม่รู้อ่ะ <laughs> วัดยังไงอ่ะ
ไม่ไม่งั้นถามถามจิตใจเรามาถึงว่าตอนเนี้ยเราเท่าไหร่แล้วสำหรับเรารู้สึกว่าหลังจากที่ไป check up กับคุณหมอมาแล้วตอนนี้เราคิดว่าเรา
เออ
เออก็รู้สึกรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะเพราะว่ามันก็แก้ไขไปทีละจุดทีละจุด
อืม
ก็มันมีมันมีมันมันมันมี detail เยอะในเรื่องของปัญหาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีหลายจุดที่ว่ามันก็ต้องพบหมอเฉพาะทางที่แยกออกไปแต่ละส่วนในแต่ละส่วนในแต่ละส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
พูดเหมือนมันหนักหมดทุกอย่างหมายถึงว่าแต่ละส่วนมันค่อนข้างที่จะแบบว่า
ค่ะ
ต้องอะไรเนี่ยต้องเคลียร์ไปทีละจุดทีละจุดเลยเหรอ
ก็มันมีมันมันมีหลายจุดที่ต้องเคลียร์ค่ะก็ก็ก็เคลียร์เสร็จไปแล้วจุดหนึ่งก็ต้องมาเคลียร์อีกจุดหนึ่งอันนี้ก็ต้องดูแลหมอเฉพาะทางหมอเฉพาะทางอันนี้ก็ต้องหมอคนนี้อันนี้ก็ต้องหมอคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อืม
ก็ประมาณนี้ <laughs> แต่ว่า
ด้วยความที่เราไม่ค่อยชอบไปโรงพยาบาลหรือไม่ชอบเข็มจิ้มเนี้ยมันฝืนมาเวลาก้าวเข้าโรงพยาบาลแบบว่าอืม
ตอนนี้ชินแล้ว
โอเค
ตอนนี้โดนแทงจนพรุนไปหมดแล้ว
พี่นุ่นพี่นุ่นให้กำลังใจไงบ้างว่าเธอต้องไปนะเธอต้องเหยียบโรงพยาบาลนะ
ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไปด้วยกันค่ะตอนนี้ไป
ดีเหรอ
ตอนนี้เข้าออกโรงพยาบาลเป็นเรื่องปกติแล้วชินแล้วชินกับการเจาะเจาะทุกอย่างโดนจนพรุนไปหมดแล้ว
อืม
ปรับ mindset ยังไงที่รู้สึกว่าโรงพยาบาลเป็นสิ่งที่ฉันไม่ชอบเข็มเป็นสิ่งที่ฉันไม่อยากเจอแต่ว่ามันจะต้องทำ
พลอยไม่อยากตายอะค่ะพลอยต้องไปค่ะ <laughs> คิดแค่นี้ค่ะถ้าไม่อยากตายก็ต้องไปค่ะอยากมีอยากมีชีวิตอยู่อยากมีแบบชีวิตอยู่อย่าง
อืม
healthy สุขภาพดีแข็งแรงเราก็ต้องไป
อืม
ใช่จริงๆเกลียดโรงพยาบาล
ไม่ใช่ไงก็เลยถามว่า
ไม่ชอบไปนั่งรอ อะไร <laughs> ไม่ชอบเจาะเลือดแต่ว่าเราต้องเปลี่ยน
มันระยะเวลา
mindset ใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราทำแบบนี้มานานหรือยังคะพี่พลอยที่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ประมาณเอ่อปีครึ่งอะค่ะ
ปีครึ่งแต่ก็
ค่ะ
อืม
ชินแล้ว
เยี่ยมไปเลยค่ะ
อืมอืม
เยี่ยมสุด
แล้วละครน่ะหมายถึงว่าพอมันเริ่มเข้าที่แล้วอะเราจะเริ่มกลับมารับงานแสดงเพราะว่าหลายคนอยากเห็นเราแสดง
อืม
ๆอ๋อละครตอนนี้ก็คือจริงๆแล้วอะอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้มันก็มีโปรเจกต์ที่ติดต่อมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็ มัน
อะไร
<laughs> ตลกที่ตลก
อ๋อค่ะอ๋อ tie-in สินค้าอยู่
อย่าเพิ่ง tie-in ค่ะปล่อยขายเข้ามาก่อนค่ะอย่าเพิ่ง
tie-in สินค้าอยู่ ใช่ไหม tie-in สินค้าอยู่
ช็อต feel
กำลัง tie-in สินค้าอยู่
เอาทำไม
อ๋อ
เขาขำหัวเราะอะไร
อ๋อเห็นพี่นุ่น
ทำอะไรทำอะไร
ใช่ไหมเห็นเหมือนกันใช่ไหมเอาเอาพี่นุ่น
อ่ะเดี๋ยวค่อย tie-in นะ
เห็นเหมือนกัน เห็นเหมือนกันแล้วเราก็ขำไม่ได้คือ
เอาเป็นไงบ้างละครที่แบบว่า
อ่ะละครก่อน
ปีนี้ยังไงบ้าง
ใช่
ละครก็คือตอนนี้ก็คือมันมีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆแต่อย่างอย่างอย่างที่บอกว่าตอนนี้ยุคนี้มันก็มันเปลี่ยนไปเนาะแพลตฟอร์มมันเปลี่ยนไปเขามีติดต่อพอเขายื่นบทให้เราดูเราชอบเราตกลงเขาก็ต้องไปขายไปหาแบบเงินทุนนายทุนอะไรอย่างเงี้ยบางทีเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆแล้วพออยากเล่นมากเนี่ยพอเรามาเกือบสามปีแล้วมั้งตอนแรก say yes ไปแล้วเขาก็ไปหาเงินทุนแล้วก็กลับมากลับมาติดต่ออีกกลายเปลี่ยนว่าเปลี่ยนเจ้าของแล้ว
อืม
ก็ไปหาเงินทุนอีก
จะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่หรือว่าบางทีก็เป็นโปรเจกต์ที่ว่าพอเรา say yes แล้วแต่ว่าเออ เขาไม่สามารถหาเงินทุนมาทำหนังได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพลอยรับละครเป็นแบบ
อืมอืม อืม
แบบ สามสิบสองแบบ อี พี ยี่สิบหก อี พี พลอยพลอยไม่ค่อยไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยพลอยพลอยก็อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาแปดตอนหรือสิบสองตอนอย่างนี้
แต่ถ้าเป็นซีรีส์ก็โอเค
ก็เป็นซีรีส์โอเคเป็นภาพยนตร์เรายังเล่นอยู่ยังรับอยู่อะไรเงี้ยงานก็ทำอยู่
แสดงแสดงว่าก็ต้องรอพอเขาสามปีแล้วเราก็ยังรอโปรเจกต์นี้อยู่ที่เรา say yes ไป
ก็ยังรออยู่อะค่ะตอนจน
โอ้โหเป็นคนที่โอ้โหเป็นคนที่มั่นคงมาก
สามปี
ยังรออยู่อะแต่ไม่รู้เขาเขาเขารอเขาเขายังโอเคกับเราแล้ว
ก็ยังรออยู่
ติดต่อมา
ก็ยังรออยู่
ก็ยังรออยู่อะก็เปลี่ยนมือไปแล้วด้วยนะงงมากใช่เปลี่ยนมือด้วย
อ่า
เปลี่ยนมือแต่เรายังอยู่พี่บอย
อะไรเงี้ย เรายังอยู่ใช
<laughs>
่
แต่แต่สิ่งหนึ่งที่วันนั้นเคยคุยกับคุณเจนนี่เขาบอกว่าอยากเล่นยูริกับเรา
อีบ้าน
อืมเขาเห็นภาพเราแบบนั้นเขาบอกว่าไปถามพลอยว่าพลอยจะเล่นไหม
เออ ได้ไหม
ฮะ
ให้ไปช่วยกันหานายทุนเล่น
ครับพลอย
เจนมันจะหลอกแต๊ะอ่างพลอยอะดิ
ทำไมอ่ะทำไมถึงหลงตัว
เออเพราะ love scene เขาไม่ติดเลย
เออไม่ติดนะ
เออ
เอ้ย
เออ
ตบ
เราก็ได้เลย
ไม่ใช่
เขินนะกลัวมันแกล้งอ่ะเจนมันชอบแกล้งพลอยอ่ะ
เออเออ
ทำไมมันตอนนั้นมันเกิด moment อะไรกันที่แบบว่าแบบ
ไม่ไม่ไม่คือเจนเจนกับพลอยคือแบบโตด้วยกันมาตั้งแต่เด็กไงคะเราแบบเริ่มงานครั้ง
อืม
สาวคอซองเหรอ
แรก ไม่ สาวเซ็นทรัลลาดพร้าว เซ็นทรัลลาดพร้าวเดินแฟชั่นโชว์แล้วเจนเพิ่งกลับจากอเมริกาแล้วเขาก็มาแนะนำตัวอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เข้าตอนหลังพอโตขึ้นมาเว้นระยะอีกพักหนึ่งก็อยู่โรงเรียนเดียวกันบดินทร์เดชะหนึ่ง
เออ อ่า
อ่า
ใช่ก็เจอกันอีกแล้วก็เจอกันในวงการก็เป็นแบบเพื่อนที่แบบดีต่อกันอะไรเงี้ยค่ะก็แบบรู้สึกว่ามันเราในวงการเราก็มีเพื่อนเยอะแยะเนาะแต่ว่าเพื่อนที่จริงใจจริงๆเนี่ยมันมันถูกชะตากันจริงๆมันมีน้อย
อืม อ่า
มันก็แล้วแล้วแต่คนนะบางคนก็ถูกชะตากับคนนี้คนคนถูกชะตาคนนี้แต่ว่าเราเป็นมิตรกัน
ที่คลิกกัน
อืม
ก็เจอกันก็กอดกันตลอดเขาก็ชอบมาแบบจับก้นบิด
อ่าได้เขาไม่ติดนะเขาจูบได้เขาทำได้นะเขา
เอออะไรต่าง
เออ
บอก
ๆคอยติดตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ถามสักคำไหม
ไม่ด้วยความที่สนิทกันมานานอะไรที่มันรู้สึกว่าพอมัน
เออ
อยู่ดีคนก็มาคลิกมาจิ้นเลยว่า
ก็อาจจะเป็นคนอาจจะจิ้นเพราะว่าพลอยกับเจนเป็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 นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนเป็นนักแสดงรุ่นเดียวกันด้วยแล้วก็เอ่อด้วยความที่ว่า เออพลอยอาจจะเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงด้วยมั้ง
อืม
แล้ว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 เจนมันก็แบบดูเป็นเป็นแบบ เจ้าฮะดูเป็นแบบ tomboy มาก
เจ้าหา
เออ
เออวันนั้นใส่กางเกง baggy เสื้อ
เออ
เออเออ
หลวมๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันดูมันดู boy มากแต่มันสวยนะก็เขาคนก็คงจิ้นแหละ
เออ เออแล้วเป็นยังไงบ้างกับการที่แบบว่าเขามาอ่ะถ้าพูดตามภาษาคือโนเนียหมายถึงว่าแบบว่ามาแบบกอดเรามาแบบจุ๊บเราเขา
นะ
มันแต่อ่างมันแต่อ่าง
ชอบจุ๊บ
ผิดกฎหมายไหมคะ
ผิดกฎหมายไหมคะ
ผิดกฎหมายไหมไม่ผิดนะ
ไม่ผิดค่ะเพื่อนกันไม่ผิดค่ะ
เออ
ไม่เขาชอบแกล้งเขารักเขารักแหละค่ะมันจริงๆแล้วเจนเขาจะเขารักเขาแบบเขาจะชอบแบบเข้ามาแบบ
เออ
skinship อืม
เออ skinship เข้ามาหยิกเข้ามาบีบก้นเข้ามาแบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบเพื่อนที่น่ารักกับพลอยเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่อยู่กับเขาแล้วก็ก็ได้พลังบวกจากเขาเยอะอะไรเงี้ยเขาให้กำลังใจพลอยเรื่อยๆเลย
อืม อืมอืม อืม อืม อืมแล้วถ้าต้องเล่นยูริด้วยกันในสมัยเนี้ยเรารู้จักมายูริแบบว่า
เห็นพลอยกระพริบตาไหม
อ๋อตกลงกับพี่ตาพี่ตกลง
ยูริคือ
เออ
อิงอิง
ใช่
ไม่ได้ติดอะไรนะ
เออ
เขาก็พูดอย่างนี้เหมือนกันเขาไม่ติด
ใช่
ไม่
เหมือนกัน
เขาเลือกโพลด้วยนะครับพี่พลอยแบบว่าใครอยู่ชื่ออยู่ข้างหน้าจะเป็นแบบ
ได้ติด เขาเลือก character แล้วเหรอไม่ถาม
เอออะไร
อ่ะสำหรับคุณพลอยคุณพลอยจะเลือกเป็นพลอยเจนหรือเจนพลอย
เออก็จะมีแบบ
ฮะ
อันนี้เข้าใจไหมครับพี่พลอย
ก็คือถ้าพลอยก็คือถ้าเกิด
ใช่ปะ
ใครอยู่หน้าอยู่หลังก็ได้พลอยไม่ว่าอะไรเลย
เออ
อ๋อ
ไม่แต่ชื่อหน้าคือชื่อหน้า
อ๋อ
ใช่
คือถ้าเปรียบเสมือนละครก็คือ
มันพลอย
อ๋
พระเอกข้าง
เจน
พระเอกอะไรอย่างงี้
หลังก็คือนางเอก
อ
ใช่พลอยเลือกแบบไหนก็ได้
ลุกใครให้กว่ากันใช่ไหมพี่พลอยคิด
ให้พลอยเป็นพระเอกหรือนางเอกเหรอ
เออ
ใช่ถ้าแบบว่าพี่พลอยคิด
เออ
เขาจะมีชื่อชื่อสลับหน้าหลัง
แต่เราต้องเป็นนางเอกแล้วถ้าเขาเป็นบอยๆอย่าง
เออ
เออ
นั้นน่ะ
บอยบอย
เขาแบบ
โอเคนะบอยบอย
ยากจังเลยอ่ะ ยากจังเลยอ่ะ
เออ
มันเล่นได้มาถ้าถ้าถ้าจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวไปขอเป่ายิงฉุบกับนางก่อน
ขอไปศึก <laughs>
อ่า
จริงๆจริงๆถ้า
ขอเป่ายิงฉุบกับนางก่อน
ถ้าในอนาคตมีเจมบอกถ้ามีผู้จัดมานำเสนอเราสองคนจะ
ก็รีบๆหน่อยนะคะเพราะวัยมันก็เออมันก็ไปประมาณหนึ่งแล้วก็ถ้าจะรีบ
ในตอนที่เล่นไหว
จะรีบสร้างก็รีบหน่อยเพราะว่าเราก็ maintain กันอยู่ลำบากเหนื่อยล้านะคะการ maintain ที่ให้ร่างเป็นงี้
แสดงว่าเราก็ไม่ติดใช่ไหมกับการที่จะต้องมาแบบว่าเพื่อนสนิท
จริงๆจริงๆเราไม่ติดอะไรแต่พลอยว่าอาจจะมีเขินเพราะด้วยความว่าเวลาเล่นกับคนรู้จักกันแล้วเนี่ยเราจะ มีความแบบ ไม่รู้ว่ามันมันรู้จักกันจนรู้จักนิสัยอะแต่ถ้าเล่นเล่น
อ่ะเข้าใจกันเวลามองหน้ามันจะแบบว่าซูจี้มาถึงว่าเอ้ย
ต้องขนลุกกว่าแบบ
กลัว improvise กันทั้งคู่สิ
มันต้องแสดงอะมันต้องมันมันต้องแสดงก็แสดงจริงอะค่ะ
อ่ะ
อิมพอไว้ทั้งคู่
เออ กลัว
พลอยกลัวเจนมากกว่า
อ๋อ
ทำไมเมียเมียจะบอกเจนไปว่าเพราะเจนเขาบอกว่าถ้าคุณพลอย say yes ผู้จัด say yes เจนพร้อม
พร้อมเลย
ลุยเลย
ฮะ
อืมเขาบอกว่า
บอดโทรมาคุยกันก่อน
<laughs> อ๋อ
เจนจ้าโทรคุยกันก่อนพร้อมพร้อมสิถ้าถ้าเล่นกับเพื่อนพร้อมอยู่แล้วแต่ไม่ต้องบทยูริก็ได้
เออ
บทอะไรก็ได้
อยากฟาดฟันกันใช่ไหม
ฟาดฟันเหรอก็ได้นะแต่แต่แต่คนอายุสี่สิบกว่ามีเรื่องอะไรฟาดฟันเหรอ
เราก็ฟาดฟันมาตั้งแต่อายุยี่สิบจนวันนี้เราก็ต้องทำได้
เออ
ก็ก็ถ้าถ้ามีบทให้เล่นก็ยินดีจะเล่นกับเจนอยู่แล้วค่ะ
อื อีกเรื่องหนึ่งคุณพลอยเอาที่คุณพลอยตอบได้วันนี้เป็นยังไงบ้าง ถามตรงนี้สภาพจิตใจเรา เอาตรงๆที่เราพอสะดวกเรา
ค่ะ สบายดีค่ะ
คุณพลอยรู้ใช่ไหมครับว่าเราจะถามอะไรเออเอาที่คุณพลอยสะดวกตอบ
ค่ะ ว่าไงคะ
นั่นแหละ
สบายดีค่ะ
คุณพลอยรู้ใช่ไหม
พลอยทราบดีค่ะพลอยทราบดี
อืมเพราะหลายคนเป็นห่วงเราในช่วงที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
เรื่องแบบเออเรา ผอมลงด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคนก็รู้สึกว่ามันอาจจะเกิดจากสาเหตุนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ก็เดี๋ยว
เอาที่สะดวก
ทำไมเงี่ยหูฟังเลยล่ะ
เออ คุณพลอย
<laughs> ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ ก็ตอนนี้ก็ก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
อืมก็คือจะดูแลสุขภาพดูแลร่างกายด้วย
ใช่ค่ะ
เหงาไหม
ไม่เหงาเลย
เออ
ตอนนี้ก็ไม่เหงาเลยยุ่งกับธุรกิจตัวเองอยู่
เออ
ขายเชอร์บลัชมีไป ใช่ไลฟ์ไป หัดเป็น TikTok ยากมากชีวิตตอนนี้
อื
<laughs> ก็วุ่นๆอยู่กับต่ออะไรกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
ม
ก็จัดระบบตัวเองรักษาตัวเองให้ดี แล้วก็ทำธุรกิจเชอร์บลัชมี ค่ะ
ก็คือตอนนี้ไม่ต้องนอนดึกแล้ว
อืม
ไม่ต้องนอนดึกแล้ว
ตอนนี้ปกติก็ยังนอนไม่ค่อยหลับอยู่ยังมีปัญหาเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ปรึกษาแพทย์เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะปกติเป็นคนนอนยากแบบเสียงอะไรแบบ
อืม
แก๊กนึงกิ๊กก๊อกนึงอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็นอนไม่หลับแล้วพลอยคิดเรื่องงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพลอยก็ห่วงแบบแบรนด์ของพลอยด้วยเชอร์บลัชมีด้วยว่าเอ๊ะจะจะทำยังไงพรุ่งนี้จะต้องยังไงอะไรยังไงระบบหลังบ้านอะไรเงี้ยมันมันมีหลายเรื่องหลายราวให้เราต้องกังวลอะเนาะก็เลยมีปัญหานอนไม่หลับค่ะ
อืมแสดงว่าตอนนี้ก็คือโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักเลย อืม happy ดีใช่ไหมครับหมายถึงว่าชีวิตเราเองเราเอง
ก็อยากจะพูดว่าไม่ happy ค่ะแต่เราพลอย happy ค่ะ
คุณพลอย ก็เก่งกับคุณพลอยเหมือนกันค่ะ
ฮะ
เออ
อะไรอะ
ไม่ก็หลายอ่ะถามตรงไหนคนก็แบบว่าเออตอนนี้ status เราเป็นยังไงบ้างกับหัวใจเรานะของพลอยเอง มันโอเคไหมกับชีวิตนะวันนี้เราอ่ะ
ฮะ
คุณพลอยโอเคกับชีวิตเราใช่ไหมครับวันนี้ อืม โอเคแล้วใช่ไหม อืมขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วงเรา
ค่ะ
เรายืนเราสัญญาว่าเราจะไม่ต้องทำให้ทุกคนเป็นห่วง เพราะคุณบอยเข้าใจไหมว่าในไอจีคนเข้าไปเมนว่าเป็นห่วงเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เข้าใจค่ะก็
อืม
ก็ขอโทษด้วยที่ ไม่ต้องขอโทษดิขอทำไม
อ่ะใช่ใช่ขอบคุณ
ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ
เราไม่ได้ผิด พ่ออย่าทำให้เราสรวนสิเออแต่ขอบคุณยังไงเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงเรากับ
จะขอโทษทำไมวะ ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วก็ได้รับรู้ถึงความความห่วงใยของทุกคนนะนะคะเพราะว่าแบบทุกคนก็จะทราบดีว่าพลอยเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเออเวลาเราแบบ
อืมอืมอืม
นิ่งหายไปใน Instagram หรือ Social Media หรืออะไรอย่างเงี้ยว่าพลอยเป็นคนแบบ แบบเขาคงรู้ว่าพลอยจะแบบมีความกังวลหรือว่าไม่สบายใจอะไรบ้างก็ขอบคุณมากที่เป็นห่วงค่ะรับรู้ได้ถึงความเป็นห่วงแล้วก็ความหวังดีของทุกๆคนนะคะพลอยก็
อืม
จะพยายามเอาความหวังดีของทุกๆคนนั้นมาเป็นพลังบวกแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
อืมอันไหนเมื่อกี้ลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์
เอามา tie-in
เอานี่นะ
บัตร on ค่ะบัตร on
เชิญ บัตรอ่าเชิญพัช
อ่ะค่ะ
นี่คืออะไรนี่คืออะไร
นีอา
ขอเชิญค่ะ
อ่านี่มาขาย
นี่เสร็จยังเสร็จยัง
by พลอยเฌอมาลย์อ่ะโปรโมทธุรกิจหน่อยค่ะ
อืม นี่คือที่ต้องโฟกัส
โปรโมทพลอยจ๋า
พี่พลอย
อีนุ่นหยิบมาแล้ว
มามีกี่สีคะ
อีนุ่นหยิบมาแล้ว
เดี๋ยวจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละพี่พลอย
ฉันไม่ได้หยิบอีนุ่นหยิบ เออตอนขายขายยังไง
จะได้เข้าไปดูใน TikTok เข้าในดู TikTok
ใช้ยังไง
ห้าสี่สามสอง
ออกไลฟ์
ปึ้ง
ค่ะ
อ่ะพี่นุ่นเข้าไปช่วยช่วยน้องขาย
action พี่นุ่นอ่ะ
พี่นุ่นต้องช่วยขายค่ะ
ช่วยน้องขาย
อ่ะพี่นุ่นขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่ใช่ไหมคะ
เออเอาเป็นยังไงบ้าง อ่ะวันนี้ต้องมาธุรกิจเออนี่ออกคู่กัน
พี่นุ่นตกเฟรมตกเฟรม
ภาพนี้หายากนะ
ภาพประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้นะคะ
ครับ
เอาประวัติศาสตร์
ภาพประวัติศาสตร์ คืออันนี้นะคะเป็นธุรกิจของน้องพลอยนะคะ แล้วก็นุ่นช่วยกันดูแลด้วยแล้วก็มีหุ้นส่วนด้วยนะคะ อันนี้เป็นธุรกิจแรกนะคะ น้องก็ขอฝากด้วยเพราะว่าตื่นเต้นมากเป็นลูกคนแรกที่คลอดออกมา เสร็จแล้วมีทั้งหมดห้าสีค่ะ
จริงๆแล้วมี จริงๆแล้วมีห้าสีแต่วันนี้ทาสองสี ใช่ก็จะมี
อ่าใช่มันเป็นมันเป็นบัตรที่สามารถทาแก้มได้ด้วย แล้วก็ทาปากได้ด้วย ทาตาได้ด้วย
ก็คือมามันเป็น mix and match อะไรอย่างเงี้ยค่ะทับที่ปากได้ปัดเติมจะเน้นปัดแก้มแล้วก็สามารถมาเติมที่ตาได
ค่ะ
มันคือบัตร
้
on ใช่ไหมคะ
ก็เป็น
มันจะเป็น blush cheek เป็นแบบครีม
เป็น เป็น blush เป็นครีมค่ะ
อ๋อ
เคยใช้ไหมคะ
อันอันนี้โดนอันนี้โดนหน้าเรามาแล้วจะโดนรองพื้นเรานิดนึงเมื่อกี้เอามาใช้จริงเอามาใช้จริง
จ๋า
ใส่จริงเลยเหรอ
ถ้าใช้แล้ว
อันนี้ของใช้จริง
ไม่ได้ไม่ได้ทาเสร็จคนอื่นใช้ไม่ได้แล้วนะ
อันนี้ของ
ตรงนี้มันจะเปลี่ยนสีนะคะ
ของใช้จริงไม่ได้หยิบ mock up ดูดิโลโก้ยังลอกเลย
ค่ะหาซื้อได้ที่ไหนคะพี่
อันนี้หาซื้อได้นะคะในช่องทาง TikTok นะคะเชอ
เออ
underscore official นะคะ แล้วก็เชอร์มานต่างๆนะคะ ตอนนี้ติดตะกร้าแล้วก็มี affiliate เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ในช่องทาง Facebook ก็มี Instagram ก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อ Shopee ก็มีค่ะ ฝากนักข่าวด้วยนะคะ ยังไงช่วยกันเชียร์เอ่อเครื่องสำอางแบรนด์ของพี่พลอยหน่อยนะคะ
อย่างมาทำงานร่วมกันแบ่งหน้าที่กันยังไงครับด้วยความเป็นพี่น้องกัน
พี่อยู่ข้างหลังค่ะ
แล้วยังไงแล้ว
พี่อยู่ข้างหลัง น้องอยู่ข้างหน้า แล้วก็พี่ดูแลเรื่องสุขภาพอาหารการกิน
อ่า
มานอนกล่อมเข้านอน
อ่า
ตอบเขานอน
มันเป็นผู้จัดการ
กล่อมเข้านอน
ผู้จัดการส่วนตัวคนหนึ่ง
เอ่อผจก
Babysit
แบ่งกันพี่อันนี้พี่เลี้ยงส่วนตัวประกบ
ผู้จัดการชีวิต
ประกบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ดูแลตลอดอะไรอย่างเงี้ย อุ้มไปนอน อุ้มไปกินอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เหมือนเลี้ยงน้องตอนเด็กเลยเนอะ
อ่าก็น้องเรา
อ่าจริงๆพอทำธุรกิจด้วยกันมันมีแบบคิดความคิดเห็นไม่ตรงกันมั้ยพี่น้องถ้าทำตัวเนี้ย
เออ ไม่ไม่เพราะว่าอันเนี้ยคือเป็นจริงไอเดียเนี่ยมาจากน้องพลอยทั้งหมดสีเลือกอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาเลือกสีเองตั้งใจเพราะเขาเป็นคนแต่งหน้าเก่ง เวลาที่คนที่เขาแต่งหน้าเก่งอันนี้แต่งไม่เก่งไม่ควร
อืม อ่า
ไม่ควรควรอยู่เฉยๆอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เราก็เขาเรียกว่า
ตอนนี้เริ่มไม่เนียนละ
สนับสนุนด้านไอเดียด้านความคิดก็ support น้องทุกอย่างทุก
อ่า
ใช่มันก็เป็นอะไรค่อนข้างที่จะใหม่มากสำหรับพลอยอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่อง
เพราะว่ามันก็เราเราไม่ใช่นักธุรกิจอะเนาะเราเป็น
อ่าใช่ใช่
เราเริ่มต้นจากนักแสดงทางชีวิตมันก็มีอะไรหลายอย่างที่พลอยต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องแบบ เซอร์ไพรส์กับมันตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็พยายามจะ ทำให้มันดีที่สุดนะลองดูสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
อย่างคุณพลอยที่ความเราอยู่หน้ากล้องเราก็ต้องมีใช่ไหมความคิดสร้างสรรค์ที่ฟุ้งเรื่องพี่นุ่นอยู่หลังบ้านมีการบอกว่าสะกิดว่าฟังนิดนึงอันนี้มันจะเกินงบแล้วหรือว่าอันนี้มันจะ
ไม่ก็
ไม่อันนี้เขียนคอนเทนต์
อ่า
อ่ะ อ๋อพี่
คือถ้างบจะต้องมาอยู่กับพี่นุ่น
ยังไงยังไง
ไม่ไม่งบเนี่ยคือจริงๆน้องพลอยเขาดูแลอยู่แล้ว เรื่องอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเนี้ยเราเราไม่ได้เป็นห่วงเรื่องนั้น
อ่า
เพราะว่าเขาสามารถ control ได้อันนี้ไม่มีปัญหาของพี่เนี่ยคือดูเรื่องว่าอ่าอย่างเงี้ยตามมาถ่ายอ่ะดูซิถ่ายคอนเทนต์แล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะน้องสวยตรงมุมไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยวันนี้ก็ใช่ไหมถ้าน้องเขาคือเขาเป็นคนที่เกรงใจ
ใช่
ธรรมดาเขาจะไม่กล้าแบบพูดเรื่องผลิตภัณฑ์หรืออะไรอะไรเงี้ยก็เลย พี่
พี่ขอบคุณ
พี่ขออนุญาต
เป็นกระบอกเสียง
ขออนุญาต
เห็นไลฟ์
ขออนุญาต
เห็นไลฟ์ขายด้วยพี่พี่นุ่นครับ
ใช่ใช่
ใน TikTok ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ TikTok เดี๋ยวพฤหัสศุกร์นี้นะคะไลฟ์นะคะ
โอ้ย
ติดตะกร้าด้วยนะคะ แล้วก็มีพี่ฮาน่ามาช่วยวันพฤหัสด้วย
เออ ว้
อ๋
ค่ะ
ค่
า
อ่
อ
สนุกไหมครับพี่พลอยขาไลฟ์ขาย
ะ
ได้เลยขายของขาย
เป็นอะไรใหม่
ออนไลน์ถือว่าเป็นอะไรใหม่
สนุกค่ะสนุกสนุกสนุกมากก็
ๆอืม
จริงๆแล้วพลอยพลอยเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็อย่างที่บอกมันเป็นการเริ่มต้นแล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่ๆเป็นแม่ค้าอะไรเงี้ยมันก็ต้องพูดวนอะไรเงี้ยต้องขายของอะไรเงี้ยพลอยก็พยายามจะแบบ พยายามจะแบบเออเรียนเรียนรู้ ศัพท์ใน วัยรุ่นที่เขาพูดกันอะไรอย่างเงี้ยโซะมากแม่เราก็แบบเราก็โซะอะไรวะอะไรวะ
ๆ
เออโซะมากแม่เหมือน
น่า
ตัว
แบบอ๋ออ๋อ
เสิร์ฟ
มา
จึง
แล้ว
จึงยังเข้าใจแบบโซะมากแม่เราก็โซะ
โอ้โห
ตกใจตกใจ
ชัดชัด ตกใจก็จะมีต้องเรียนเรียนรู้อะไรอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนต้องต้องต้องหัดพูดเก่งเก่งให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเรา ต้อง ไม่อินดี้เกินไปอะไรเงี้ยเพราะพลอยพลอยอินดี้
อ่ะสุดท้ายแล้ว
พลอยก็พยายามแหละแต่พลอยเป็นคนอินดี้จริงๆพลอยเป็นคนอินดี้แบบนิดนึงมีโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องพยายามเรียนรู้อะไรตรงนี้แล้วอีกอย่าง plus low tech ด้วย
กำลังเริ่มเริ่มปรับตัวไป
ปักปักปักตะกร้าเป็นยังคะพี่พลอยขาปักตะกร้า
ไม่เป็นค่ะต้องให้คนทำทำอะไรไม่เป็นสักอย่างต้องให้คนช่วยทำมีทีมค่ะใช่แต่ตอนนี้ก็มี affiliate แล้วค่ะ
และสุดท้ายแล้วคุณพลอยคาดหวังยังไงบ้างกับธุรกิจนี้อยากแตกยอดไปทำอะไรต่อถ้ามัน
ครับ จริงๆ แล้วตอนนี้ก็
โฟกัสอันนี้ก่อนเนาะ
เอ่อสำหรับสำหรับเชอร์บลัชมีก็อยากจะโฟกัสตรงนี้ให้มัน success ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าก็เดี๋ยวเราจะว่ากันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนค่ะ
อ่ะพี่นุ่นย้ำอีกทีค่ะถือผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ
เออผลิตภัณฑ์ที่
ค่ะ
ขาย
โชว์อีกทีค่ะโชว์ค่ะ
ที่ไหน คุณพลอยไม่ต้องเขินแล้ว
พี่พลอย
แล้วว่าที่แม่ค้าเราต้อง
เฮ้ย
จังหวะ
ทำค่ะ
หยิบ
นี้แหละค่ะพี่
อ่ะหยิบ
หยิบยาดมมาดิวะ
พลอยขา
อ่ะหยิบขึ้นมาค่ะขายได้ที่ไหนอะไรยังไงคะอ่ะมองกล้องกลางค่ะ
เอ็นดู
อ่า แม่สวัสดีค่ะ แม่ค้าออนไลน์คนใหม่
น่ารัก
อ่าวันนี้นะคะก็มาด้วยแบรนด์ของน้องพลอยเองนะคะเชอร์บลัชมีนะคะ มีทั้งหมด ห้า สีนะคะ ฝากนักข่าวพี่ๆนักข่าวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสามารถไปรับตะกร้า affiliate กันได้นะคะ
อ่า
ค่ะฝากด้วยค่ะ
ขอบ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พอเราเสิร์ฟ